สวัสดีครับผมมาพบมาพ้อกันนะครับกับสวนเกษตรนักรบนะครับ กับมื้อนี้นะครับบ่ได้อัพคลิปโดนแล้วนะครับกะ อ่าเดี๋ยวมาอัพคลิปกันหน่อยนะครับมาลง YouTube กันหน่อย คือ สวนเกษตรนักรบเนี่ย อ่าเป็นชื่อสวนผมนะผมตั้งขึ้นมาใหม่นะครับเนื่องจากว่า อ่าสวนเดิมที่ผมตั้งไว้คือสวนเกษตร พอเพียงเออสวนเกษตรข้างบ้านแบบพอเพียงตามรอยพ่อนะครับก็ ก็ดีแล้วล่ะแต่ว่าปัญหาคือผมว่าอ่า ชื่อสวนเกษตรข้างบ้านนี่พอเปิดเขาใน YouTube มันเยอะนะครับเยอะเกินไปนะครับมี ทุกหม่องนะครับมีทุกคนที่เขาเฮ็ดเป็นสวนเกษตรข้างบ้านเยอะๆเยอะแยะนะครับผมก็เลยเปลี่ยนครับเปลี่ยนเพื่อให้เป็นเอกลักษณ์นะครับเป็นเอกลักษณ์ของ ของสวนใหม่นะครับกับ อ่าชื่อที่ผมตั้งนี่เป็นนักรบชาวเรือเนี่ยคือ สวนเกษตรนักรบเนี่ยคือว่า Facebook ผมชื่อว่าสวน นักรบชาวเรือนะครับ ก็เป็นฉายาเก่าของ ว่ามันเก่าของของทัพเรือครับเมื่อแต่ก่อนนะครับผมเคยอยู่อยู่นะครับเขาเป็นฉายาของมัน เพิ่นเขาให้ไว้นะครับก็ ก็เลยมาเปลี่ยนให้มันเป็นเอกลักษณ์ดีกว่านะครับก็เลยเป็นสวนเกษตรนักรบนะครับ ก็ขออนุญาตเปลี่ยนนะครับ เดี๋ยวผู้ที่ติดตามอาจจะสงสัยนะครับถ้า อ่าจังใดก็ อ่า ฝากติดตาม คือเก่าล่ะครับ ก็มื้อนี้นะครับพามาเบิ่ง สลัดนะครับสลัด เขาปลูกช่วง เขาเรียกว่าฤดูฝนนะครับมันค่อนข้างปลูกยากที่มองเห็นอยู่นี่คือ สลัดคอสนะครับเป็นแปลงผักที่ว่ายกสูงนะครับที่ผมเฮ็ดขึ้นมาโอ้แสงกะบูบับบูบับเบิ่งยากจังหน่อย อ่ะ อันนี้คือปลูก ค่อนข้างยากนะครับนี่ก็บ่ค่อยงามปานใดนะครับเพราะว่า บ่แม่นช่วงฤดูกาลของการปลูกผักสลัดหรือปลูกผักต่างๆนะครับบ่แม่นช่วงฤดูกาลแต่ว่าเราปลูกเราเฮ็ด เราพยายามปลูกให้มันได้ในช่วงฤดูกาลที่ว่าเขาบ่สามารถผลิตได้นะครับเพื่อเพื่อ เอาบริโภคกินเจ้าของแล้วก็ถ้าเหลือก็เอาไปขายนะครับเป็นแบบพอเพียงตามรอยพ่อนั่นแหละ นะครับ ก็ ได้ภาพมาเบิ่งนะครับอ่าสลัดพวกนี้ผมก็ได้เมล็ดพันธุ์นะครับ เมล็ดพันธุ์มาจากสวนมาจากไอ้เพจของ อ่าเมล็ดพันธุ์ผัก ยี่สิบบาทนะครับของคุณอเนกนะครับ แต่ที่นี้ผมก็ได้จากเพิ่นมาแล้วผมซื้อมาแล้วผมก็ มาเก็บพันธุ์ไปเองนะครับนี่คือเมล็ดพันธุ์ที่ผมเก็บเองนะครับ อ่าตัวนี้เมล็ดพันธุ์ที่ผมเก็บไว้ผมปลูกเองนะครับ แต่ถ้า บ่ขึ้นก็สั่งเพิ่นใหม่ได้นะครับเพราะว่าสวนอันนี้คือเมล็ดพันธุ์นะครับที่ผม นะครับ โอ้ยบ่ชัดปานใดเนาะ นี่นี่สลัดคอสนะครับ คอสผมเก็บไว้ นี่บ่น้อยนะครับนี่ปลูกนี่ได้ถ้าเฮาสิปลูกซ้ำกินนี่ เบิดปีปลูกบ่เบิดนะครับ แต่ผมมีหลายถุง นะครับผมเก็บไว้ โอเคเดี๋ยวพาเบิ่งโต๊ะที่ปลูกลงใหม่นะครับตอนนี้ที่ มื้อนี้นะครับที่มา ปลูก อ่าสลัดผมเพาะไว้เรียบร้อยนะครับใส่ถาด เพาะใส่ถาดเรียบร้อยนะครับ ก็บ่งามนะครับ แต่ว่าอายุน่าจะพอลงได้แล้ว นะครับ ก็เลยสิลงลงนะครับ ก็ลงไปบางส่วนแล้วนะครับ อ่า เอาที่เห็นเป็นตะข่ายนี่บ่แม่นหยังนะครับนี่ ผมเอาไว้กันนกครับเพราะว่าเวลาปลูกผักลง นก อ่ากระจอกหลายนะครับ เขาสิมา จิกกินผักนะครับ จิกกินซื่อๆบ่มีปัญหาหรอกครับแต่ว่าปัญหาคือว่า เวลาลงต้นน้อยแล้ว ทั้งจิกทั้งถอนนะครับถอนแล้วก็กองไว้หั่นนะครับ มันก็เลยเฮ็ดให้ผักตายก็เลยจำเป็นต้องเอาตะข่าย มากันไว้นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมพาไปเบิ่งตัวที่ผมปลูกนะครับ นี่คือโต๊ะที่ผมปลูกไว้นะครับเดี๋ยวพาเบิ่ง นี่ครับเดี๋ยวพาเบิ่ง ก็อยู่ประมาณนี้นะครับ ถามว่างามบ่ก็บ่งามปานใดเนาะ อ่าสิใส่ตะข่ายไว้เนื่องจากว่า อ่า นกมาจิกนั่นเองนะครับ จิกแล้วก็ถอนต้นมันเลยตายนะครับ อ่าตัวนี้เป็นคอสนะครับมีกรีนโอ๊กพร้อมนะครับ อ่าสวนนี้สวนเกษตรนักรบนี่ มีทุกอย่างนะครับที่ปลูกก็คือเจ้าของอยากกินหยังก็ปลูกแค่นั้นนะครับ อันนี้ก็มีนะครับเขาเรียกว่ามันยังบักน้ำบ่ บักน้ำเนาะ นี่ครับ โอ้ยใหญ่อยู่เด้ โอ้ยเห็นบ่ครับเบิ่งมือผมก็ได้ นะ อันนี้ผมปลูกไว้ บังเอิญว่า บ่คิดว่ามันสิใหญ่ขนาดนี้ <laughs> นะครับพอมันใหญ่ขึ้นมามันคุ้มไปมันมันมันกลายเป็นร่ม ปกติผักเราก็มักกันอยู่แล้วเนาะ มักแสงแดดนะครับ ก็เลยคุ้มเฮ็ดให้ อ่าร่มมันบ่มันเป็นร่มแทนที่สิรับแดดจั่งซี้นะครับ กลายเป็นว่า ได้มารับร่ม พอรับร่มต้นผักก็สิยืดนะครับยืด โอ้หน่วยใหญ่ดีนะครับ อันนี้เห็นบ่ลงไปแล้วในแปลงนี่ยืดคือกันนะครับปลูกบ่ได้เลยตรงนี้ครับเพราะว่ามันร่มนะครับ ก็ถ้าจะเอาออกก็เสียดายนะครับรอให้ฝักมัน เต็มที่ก่อนเดี๋ยวเก็บออกแล้วค่อยสิ ปลูกใหม่นะครับ อันนี้ผักหวานก็มีเนาะ เนี่ยเบิ่งอันนี้เป็นกรีนโอ๊กนะครับกรีนโอ๊ก ปลูก ผมก็บ่ได้นับมื้อว่าจักมื้อแล้วน่าจะอยู่ประมาณ สามสิบมื้อแล้วแต่ว่าหั้นต้นได้ส่ำนี้ละ นะครับ เกือบเดือนเป็นเดือนแล้วล่ะนะครับ อันนี้สิลงใหม่นะครับ อันนี้คอสนะครับลงในกระถาง เดี๋ยวเบิ่งตัวนี้ คือลงใหม่ นี่คือสิผมลงใหม่นะครับผมลงใหม่ คอร์ด อันนี้ก็เป็นแปลงผักที่เห็นนะครับแปลงผักยกสูง นี่คอร์ดนะครับ คอร์ดนะครับยังหน่อยอยู่ผมลงไว้ อันนี้เพิ่งลงกี่ตะกี้นะครับตะกี้ ไอ้พาชมก่อน เพราะว่าบ่ได้ อัปโหลดดนไว้บ่ได้ ลงดนแล้ว YouTube นะครับ อันนี้จะเป็น butterhead นะครับเป็น butterhead ของสวนเกษตรนักรบนะครับ ก็มีทั้ง เพราะว่าเจ้าของกินนะครับ อันนี้ก็เป็นหมากน้ำเหมือนกันแต่ว่า เอ่อต้น เขาเรียกว่าปลูกปลูกใส่กระถางนะครับพอปลูกใส่กระถางก็เลยกลายเป็นว่า เนี่ยปลูกใส่ตรงนี้ อาหารบ่เพียงพอนะครับ มันก็เลย เฮ็ดให้ลูกบ่ใหญ่นะครับต้นก็บ่สมบูรณ์นะครับ อันนี้ก็มีพริกพริกปลูกใส่กระถาง ตัวนี้เป็นชวนชมนะครับชวนชม พันธุ์ราชินีพันดอกนะครับ ก็มีทั้งชวนชมนะครับ แล้ว เบื้องด้านหน้านะครับ ก็คือว่านี่ปลูก อันนี้เป็นชวนชมนะครับชวนชมที่ ปลูกไว้ ก็มีหลายอย่างนะครับมีกล้วยมี มักสีดามักฝรั่งมีเบิดนะครับ อ่ะเบิ่งอีกอันหนึ่งก็ ตัวนี้จะเป็น จริงๆกับบีทรูทบีทรูท อ่าหัวใหญ่รีบได้กิน แต่หัวน้อยกินเกือบเบิดแล้ว นะครับเหลือซ้ำนี้ เหลือซ้ำนี้ครับ ตัวนี้เป็นข้าวโพดราชินีทับทิมสยามนะครับออกฝักแล้วแต่ปัญหาคือว่าผมปลูกใส่กระถาง ผมทดสอบมารอบที่สอง กระโบสมบูรณ์ที่เรานะครับ ก็บ่รู้ว่าเพราะหยังแต่ผมคิดว่าน่าจะเป็นเพราะ ในกระถางอาหารหรือปุ๋ยบ่เพียงพอหรือเปล่านะครับ ผมใส่หน่อยเกินไปเนาะ ก็เลยเฮ็ดให้ ฝักค่อนข้างน้อย เวลาถึกแดดก็เฉาอยู่เด้ อ่านี่ก็ดูเหมือนจะสมบูรณ์ครับเนี่ยต้นใหญ่ดีแต่รอเบิ่งตัวนี้ตัวนี้ปุ๋ยหลาย อ่า ต้องมีการแก้ไขกันเกิดขึ้นนะครับเพราะว่า อ่า นะครับก็สิมี ปลูกใส่กระถางก็ได้นะครับทุกอย่าง อันนี้ก็เป็นสลัดนะครับตัวนี้เป็น อ่าเล็ดเล็ดละพิษนะครับกับคอร์ด เนี่ยปลูกไว้อย่างเงี้ยจะเต็มอยู่เนี่ย ทั้งนกทั้ง แม่เขาอย่างก็ตะเข็บตะเข็บทั้งหอยทากน้อยไหม มันเป็นหอยทากหรือยังครับนี่ตะเข็บนี่ นี่ตัวเนี่ย กินนะครับแล้วก็เป็นหอยนี่นี่ ตัวน้อยอย่างเงี้ย ดูดกินแล้วก็ตายนะครับ เยอะแยะนะครับตอนนั้นขึ้นนี่ขึ้นมาเต็มแปลงเลยนะครับตะเข็บ อันนี้จะเป็น คะน้า คะน้าเห็ดหอม ขนาดปลูกหนาๆนะครับ เจอหอยเจอกินไปเหลือ เหลือหลุมแล้วบ่กี่ต้นนะครับ ก็บ่รู้ว่าสิรอดได้ส่ำใดนะครับ เนื่องจากว่าเราปลูกแบบเกษตรอินทรีย์เนาะ เอา สำหรับมื้อนี้นะครับ พามาเบิ่งสวน ก็ อัพแล้วก็อัพโหลดนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเที่ยวหน้า สิพามาเบิ่งตอนที่ เขาสมบูรณ์เต็มที่นะครับ ตอนนี้ก็ เอ่อ เขาเรียกว่าหยังก็บ่ทันใหญ่เต็มที่เนาะถ้าใหญ่เต็มที่มันก็อาจสิยืดหรืออาจจะเป็นพุ่มก็ได้ ก็ บอกบ่ได้นะครับ เพราะว่าช่วงฤดูฝนเป็นช่วงฤดูกาลที่ปลูกยากที่สุดนะครับ เดี๋ยวก็เจอฝนเดี๋ยวก็เจอร้อนนะครับ มันสลับกันอยู่นะครับ ก็จั่งใดก็ขอฝาก ช่องนะครับ ช่อง ของเกษตร สวนเกษตรนักรบไปนะครับก็ จั่งใดก็ขอให้ติดตามกันไปนะครับที่ผมลงทุกอย่างนี่คือปลูกเองนะครับบ่แม่นไปถ่ายของผู้อื่นนะครับเป็นของเจ้าของ แล้วก็เฮ็ดเอง อ่าทำจริงเฮ็ดจริงนะครับ ตายก็คือตายเป็นก็คือ ได้กินจั่งซี้ล่ะครับ ก็คือบ่ได้ ใส่ปุ๋ยเคมี ใดๆทั้งสิ้นนะครับ มีแต่อินทรีย์ ใส่จุลินทรีย์ใส่หยังเฮ็ดที่หมักเองนะครับก็สำหรับมื้อนี้ก็ ขอเอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเที่ยวหน้าค่อยมาพ้อกันใหม่นะครับผมครับ สวัสดีครับ